สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ A D R Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ สพป ศรีสะเกษเขตสี่ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันเด็กหญิงณัฐณิชา จุ่มเปี้ยนักเรียนชั้นอนุบาลสามทับเจ็ดโรงเรียนพิเศษ IEP ค่ะ ดิฉันปุญญาดามาโตบัน ห้องเรียนสามทับเจ็ด IEP ค่ะ เพื่อการนำนักเรียน คณะครู ร่วมแสดง ที่ศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิทธิวัฒน์ ธนบุญพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลดำรงราชานุสรณ์นำนักเรียน คณะครูแสดงดนตรีนาฏศิลป์ในงานศรีสะเกษเมืองสร้างสรรค์มหัศจรรย์เสียงดนตรี โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมาเป็นประธานเปิดงานที่ศาลหลักเมืองกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ กระผม ขอขอบคุณท่านนายอำเภอกันทรลักษ์นายกเทศมนตรีเมืองกันทรลักษ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดศรีสะเกษผู้นำท้องถิ่น และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม โครงการในวันนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการวัฒนธรรมฟื้นฟูหัวใจ สร้างกำลังใจพี่น้องชายแดนศรีสะเกษประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการเทศกาลดนตรีสร้างสรรค์จังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษเมืองสร้างสรรค์มหัศจรรย์เสียงดนตรีณบัดนี้ขอบคุณครับ
ครับขอทุกท่านปรบมือพร้อมกันครับ นี่คือความงดงามนะครับที่การเปิดโครงการอย่างเป็นทางการเป็นลำดับ
งูเนียนแค้นพินปีนไป จึงแต่งตั้งต่อมโนใส หัตถาน้อมโนมบังคมกายว่าวิงวอนบ้างเบา คิดถึงเธอ คิดถึง คิดถึงเธอ เล่นลิ้น รักสิ้น ฟ้า อดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ใน ใจ ขอเพียงแค่เธอใจทุกคราวต้องหวั่นไหวคอยเก็บเจ้ามาลังเธอ ซ่อนเธอไว้ในใจ ขอบคุณค่ะ
ผู้อำนวยการนำคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตักบาตรวันพฤหัสบดี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิทธวัฒน์ ธนบุญพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้นำคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตักบาตรในวันพฤหัสบดี โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดศรีดีวราวาสมารับบิณฑบาตข้าวสาร อาหารแห้ง ณ หน้าอาคาร ห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ พวกเรา A D R Channel Flash News ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ